วันนี้เราจะไปทำต้มยำปลานิลกัน ก่อนอื่นเตรียมเครื่องแล้วก็ล้างปลาให้สะอาดนะคะ นำน้ำไปต้มให้เดือดเลยค่ะ ใส่คนอร์ไป2ก้อนนะคะ หอมแดงทุบค่ะ ข่าซอยค่ะ ตะไคร้ซอยนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะคะ ใส่เครื่องของเราไปทั้งหมดเลยค่ะ เราจะทำการปรุงรสก่อนนะคะ โดยการใส่เพียงแค่เกลือกับผงชูรสเท่านั้นค่ะ ชิมรสชาติให้ออกนัวๆเค็มๆเลยนะคะ เราจะไม่ปรุงน้ำมะนาวลงไป เราจะทำการปรุงแยกนะคะ เวลาทานเราค่อยเติมมะนาวค่ะ เมื่อชิมรสนัวได้ที่แล้วนะคะ เราจะต้มให้เดือดเลยค่ะ ขอย้ำว่าให้น้ำเดือด เพราะถ้าน้ำไม่เดือดจัดจะทำให้น้ำแกงของเราคาวได้นะคะ เมื่อน้ำเดือดจัดแล้วค่ะ เราจะใส่ชิ้นปลาที่เราหั่นล้างเตรียมทำความสะอาดไว้แล้วลงไปนะคะ ทำการชิมปรุงรสให้ออกเค็มๆนัวๆค่ะ แล้วก็เติมพริกชี้ฟ้าตำของเราลงไปนะคะ ตามด้วยเห็ดค่ะ เมื่อตามด้วยเห็ดแล้วนะคะ เราจะตามด้วยผักชีใบเลื่อยแล้วก็ต้นหอมค่ะ ชิมปรุงรสชาติให้ได้เลยนะคะ ในขั้นตอนนี้ ส่วนเปรี้ยวของมะนาวนะคะ เราจะไปเติมตอนที่เราจะทานนะคะ จะทำให้รสชาติออกมาแซ่บนัวมากๆเลยค่ะ เมนูนี้ทานช่วงเวลาหน้าหนาวแบบนี้กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะ